ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน p u r e Sport Equipment from Japan นะครับ นี่ร้านเรานะฮะ วันนี้เราจะรีวิวรองเท้าแบดมินตัน Limited Edition นะครับ ของ Victor นะฮะ ตัวนี้ทำมาเพื่อต้อนรับ ริโอนะครับริโอโอลิมปิกนะครับ เป็น ตัว ล่าสุดเลยนะครับ เป็นตัว Limited นะครับ ตัวนี้ออกมา 2 สีนะครับ สีดำกับสีเหลืองนะฮะ สีเหลืองเหลืองเขียวเนี่ยนะครับก็ จะเป็นหน้าเท้า 3E เหมือนกันเหมือนสีดำนะครับผม นี่เลยนะครับ สีดำก็ ตัวสีดำตัวนี้นะนี่ตัวสีดำตัวนี้ เดี๋ยวเราค่อยรีวิวเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรารีวิว สีเหลืองไปก่อนนะครับ สีเหลืองนะครับ ตรงนี้นะเป็นหนังถี่ๆนะครับ ตรงนี้เลย สีทีมชาติบราซิลทีเดียวนะครับ สีเหลืองเขียวเนี่ย นี่ครับความสวยงามนะฮะ ตัวรองรับแรงกระแทกก็จะมี Energy Max นะครับ พื้นเป็นสีเขียวเลยนะฮะ เขียวแต่เป็น non marking นะ ตรงนี้เป็นพลาสติกแล้วก็ตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เป็นคาร์บอนแผ่นคาร์บอน ซึ่งมันจะทำให้เท้า ปลายเท้าและหน้าเท้า ส้นเท้า balance กันนะครับผม รองรับฝ่าเท้าได้ดีนะฮะ ตรงนี้มันก็ขึ้นมาประคองถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงแผ่น พลาสติกตรงนี้นะฮะ นี่ฮะเป็นลวดลายนะครับผม SHP 9200 LTD นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น โลโก้ Victor นะฮะ ตรงนี้เป็นลายสีเหมือนสีสะบัดใส่นะครับ สวยมามากนะฮะ นี่เลย นุ่มมากครับ บุนุ่มนุ่มมากนี่ตรงนี้เป็นผ้าบุนุ่ม ผ้าสีเขียวนะครับผม ตรงข้างท้าด้านในก็จะเป็นแบบระบายอากาศนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยางที่กันขาดแถวๆนี้นะฮะเพราะแบดมินตันเนี่ยตีขาดแถวนี้ตลอดเลยนะครับ Victor ก็แก้ปัญหาตรงนี้มานะครับสำหรับตัวท็อปตัว นะฮะตัว9,200นี่ ตัวนี้ทีมชาติเกาหลี ก็จะใช้ลงทำการแข่งขันนะครับผม นี่เลย เป็น Limited Edition นะครับ ก็ เดี๋ยวเรา มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เชือกเป็นสีน้ำเงินนะฮะตัวนี้ต่างจากสีดำที่ก็จะเป็นเชือกดำไปเลยนะครับ นี่ก็จะดูสดใสดีนะฮะสีเหลือง ตัวล็อกข้างเท้าก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สวยงามมากนะฮะ เดี๋ยว ผมเอาแผ่น insole ออกมาให้ดูดีกว่า ตัวนี้หน้าเท้าเป็น 3E นะ หน้าเท้า standard นะครับ ถ้าเป็น 4E เขาจะเขียนว่า U shape นะฮะ Standard 3E นะครับผม ตัวพื้นรองเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ Energy Max นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผ่นกันลื่น ตรงนี้นูนขึ้นมานะครับ นูนกันลื่น นะฮะ แล้วก็นี่เลย insole ตรงนี้จะหนากว่านะครับ ส้นเนี่ยจะหนามากนะฮะ เพราะว่ามันจะรองรับแรงกระแทกส้นเท้านะครับผม ตรงนี้เป็นแผ่นพลาสติกนะฮะ รองรับอุ้งเท้าครับผม Victor นะฮะ นี่เลย Energy Max นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาเทียบกับ ตัว SH 9002 DC ที่ร้านเรามีขายอยู่นะฮะ นี่เลยครับ ตัวนี้เป็นขาวดำแดงนะครับ ตัวนี้ก็ทีมชาติอินโดนีเซียเกาหลีอะไรก็ใช้อยู่นะฮะ ความต่างนะฮะ ความต่างนี่ฮะ ตัวหนังจะต่างกันนะครับ ตัว Limited เนี่ยหนังเขาจะเป็นลายออกทีๆหน่อย นะครับ แต่ตัวนี้มันจะ สีขาวเนี่ยจะลายใหญ่นะฮะ นอกนั้นก็จะวัสดุเหมือนกันนะครับผม ก็แตกต่างกันที่ สีและวัสดุนะฮะ นิดหน่อย นะครับผม ตรงนี้ก็จะพื้นสีแดงไปเลยนะครับ ข้างเท้าด้านในก็เช่นเดียวกันครับ ก็ยังเป็น แบบ ยางอยู่นะครับผม ฮะ ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราค่อยมารีวิวเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างสีดำกับสีเหลืองนะฮะ ว่าใครชอบสีอะไรก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ก็ในร้าน Pure Sport Equipment from Japan นะครับ ก็ขอจบการรีวิวรองเท้าแบดมินตันรุ่น Limited Edition นะครับ Rio Olympic Rio 2016 นะครับ SHP 9002 LTD นะครับ สีเหลือง แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ